ตกตกตก ผานบ่ขึ้น เขาก็บอก แรงถอยมันก็แรงไม่เท่าแรงเดินหน้าอยู่ดีนะ เฮ้ย ตกล้อตกฝั่งนู้น ทำยังไงก็ต้องเอา พานกลับบ้านด้วยแหละทุกคน <laughs> พอดีว่าข้างหน้าไอ้ตรงเนี้ยมันตกหลุมนะคะ มันก็เลยไอ้นี่ เฮ้ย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 ระวังโซ่ขาดเด้อ เฮ้ยมัน มันไม่ไปด้วยอ่ะ เออเออเออ อยากจะวิ่งตามให้ดูนะคะทุกคนแต่ว่าเหนื่อย <laughs> มันเป็นขี้ไถมันเป็นพื้นแบบพื้นเรียบนะคะ
คือสรุปเลยเลยคือคือถึงเมื่อบ้านนะคือรถไปขึ้นมันเครื่องหลัง
กลับบ้านได้ มอไซค์ติด เดี๋ยวก็เก็บของนะคะไป ขึ้นรถยนต์กับพ่อก่อน เดี๋ยวค่อยให้เสียเต้ยมาเอามอไซค์ให้ เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย ขนาดไม่ได้ทำอะไรมากเลย เดินบนแบบ เดินบนไอ้เนี่ยขี้ไถเนี่ยแบบโอ้ยโคตรเมื่อย ขนาดถือของไม่ได้ถือหนักเลยนี่ยังเมื่อยขนาดนี้ แล้วตอนนี้เลยคือกำลังเอาผานหลังนะคะใส่คันเล็กอยู่ อย่าเด้อ หวาดเสียว นี่แหละนะคะทุกคน กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทไม่ใช่ง่ายๆเด้อจะบอกให้ ให้ได้ติดแบบนี้เนี่ยโอ้โห ลูกค้าบางคนบอกว่าแพงแพงแพงนะคะเดี๋ยวจะให้ออกรถไถมา ไถเองนะคะ มองได้ไถง่ายก็ดีนะคะมองได้ไถยากกันนี่แหละก็ลำบากนะแบบเปลืองน้ำมันไปกับการที่รถติดเนาะทั้งๆที่ราคาน้ำมันก็แพงอยู่แล้วอ่ะ ก็ ส่วนมากถ้าเวลารถติดนะก็ไม่รู้หรอกเนาะเพราะว่านะไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ไปดูนะคะ แต่อันนี้คือวันนี้เต้ยว่างก็เลย เอารถไถของยายนะคะของ พี่หมูนี่แหละมาลงนาตัวเองพอมาลงแล้วมันก็ติดอย่างนี้แหละทุกคน ดึงอะบอก
อ๋อคือกลับบ้าน
เข้ายัง อย่าบอกนะว่ารอนาติดนั่น ไม่ค่อยได้ขับรถไถนะคะแบบโดนโดน โดนโดนนี่ลิถึงจะได้ครับส่วนมากอะเห็นแต่งานพาแมคโครนะคะเสียเตย อาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ช่วยได้หลายเติบ อ่ะมีคนมาช่วยอีกแรงหนึ่งนะ ตอนแรกที่เรามานะเราก็ว่าจะเออ มานั่งดูเขาไถนาแบบชิวๆอะไรอย่างงี้นะ <laughs> พอขี่มาถึงหน้าสวนปุ๊บ เขาโทรมาบอกว่าเอา เอามีดกับโซมานำมาเอ้ยเอามีดกับเลื่อยมานำมาสันว่ารถติดประสันโอ้ ก็เลยแบบเออเละเทะไปหมดเลยนะคะเนี่ยรองเท้าก็แบบใส่ไปได้ <laughs> ต้องย่างตีนเปล่า ฝนก็มาตกให้แช่อีกนะคะแบบแห้งแต่แบบลื่นแบบ แห้งแต่แบบลำบากเก่าๆอ่ะเออ ทั้งๆที่ตอนแรกก็รถติดก็ลำบากไปแล้วอ่ะรถก็ ฝนก็ยังมาตกอีกนะคะ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะนะก็ต้อง ขอลากันไปก่อนนะคะทุกคนจะเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ